สิ่งที่ผู้เรียนได้รับจากการเรียนรู้ โดยการลงมือปฏิบัติ ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด นำสู่การปฏิบัติที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริง ปัจจุบันบทบาทของครูผู้สอน ไม่เพียงแต่ให้ความรู้ในพื้นที่จำกัดภายในห้องเรียนเท่านั้น แต่ครูคือผู้สร้างกระบวนการจัดการศึกษา เป็นผู้นำทางเทคโนโลยีที่หลากหลาย ช่วยให้ผู้เรียนเข้าถึงการเรียนรู้ ข้ามขีดจำกัดเดิมๆ ทำได้โดยการออกแบบการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ฝึกประสบการณ์ตรง จัดการผลการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ คุณครูอัชราภรณ์ ชัยมัชชิม ครูโรงเรียนโนนปอแดงวิทยา หรือครูปั๊ก เป็นครูผู้สอน ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ได้จัดการเรียนรู้สำหรับห้องเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน จากโครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของโรงเรียนโนนปอแดงวิทยา ภายใต้การนำของนางเพชรสมรทันตาหะ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนปอแดงวิทยา ซึ่งเป็นผู้นำแนวทาง รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นการสร้างทักษะ ความคิดสร้างสรรค์ และการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ ผ่านเครื่องมือขององค์การเพื่อการร่วมมือและพัฒนาการทางเศรษฐกิจ หรือ โอ อี ซี ดี ถูกนำมาปรับปรุงการเรียนการสอนในห้องเรียนให้มีประสิทธิภาพตามแนวทาง Active Learning ด้วยกระบวนการเรียนรู้ หก ขั้นตอนได้แก่ ขั้นที่หนึ่ง การประเมินระดับความคิดผู้เรียนตามแบบ อี พี โอ ซี โดยใช้ Divergent Thinking คือคิดเร็ว คิดคล่อง คิดไว และ Convergent Thinking คือคิดรวบยอด คิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ เป็นเครื่องมือที่ช่วยออกแบบการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนในชั้นเรียนที่มีระดับความคิดที่ต่างกัน ขั้นที่สอง การคิดประเด็นการเรียนรู้ จากแรงบันดาลใจในการสำรวจบริเวณโรงเรียนและชุมชน ขั้นตอนนี้จะทำให้ผู้เรียนมีความตระหนักถึงสิ่งที่กำลังจะเริ่มต้นเรียนรู้ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจ ขับเคลื่อนตนเองให้มีความมุ่งมั่นในการตั้งใจเรียนรู้ ขั้นที่สาม การวางแผนพัฒนาตนเองร่วมกัน ขั้นตอนนี้ครูผู้สอนและผู้เรียนต้องร่วมกันพัฒนาตนเอง เพื่อให้เกิดความเต็มใจ จะได้รับการพัฒนาศักยภาพจากครู และร่วมแรงร่วมใจพัฒนาตนเอง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้สึกเป็นเจ้าของ และมีส่วนร่วมในแผนการเรียนรู้ ตลอดจนเป้าหมายของการเรียน ขั้นที่สี่ จัดการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ ในขั้นตอนนี้ ครูให้ผู้เรียนลงมือทำจริง ลองผิดลองถูกเอง Learning by doing ทุกขั้นตอน เริ่มจากการศึกษาหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ลงมือแปรรูปใบยางพาราที่มีในชุมชน เป็นดอกไม้ประดิษฐ์เพื่อชุมชน นักเรียนแบ่งกันทำงาน ลงมือปฏิบัติตามขั้นตอน โดยครูชี้แนะและอธิบาย แต่ละขั้นตอนการทำงานของนักเรียนในแต่ละกลุ่ม พอแต่ละกลุ่มทำงานเสร็จแล้ว นำชิ้นงานมาเสนอครูผู้รับผิดชอบ เพื่อรับข้อเสนอแนะ มีการสะท้อนผลการเรียนรู้จากครูและนักเรียน เพื่อปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ในขั้นตอนนี้ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เมื่อเกิดปัญหา นักเรียนสามารถแก้ไขปัญหา และสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง
นักเรียนเรียนวิทยาศาสตร์ถ้ามีคำถามแปลว่านักเรียนนั้นลงมือเกิดความคิดเป็นของตนเอง เอาลงมือทำงานได้ นักเรียนลงมือทำงานได้นะคะชั่วโมงนี้คุณครูขอแค่นี้
กระบวนการคิดของนักเรียนเริ่มจากการเรียนรู้ในห้องเรียน คือครูต้องฝึกให้นักเรียนรู้จักการคิด และทำด้วยตนเอง ในกระบวนการคิดครูควรจะตั้งเป้าหมายสั้นๆ เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาความคิดในแต่ละชั่วโมง วิธีที่ดีที่สุดในการวัดก็คือการประเมินผล
การประเมินที่ทางโรงเรียนใช้ การประเมินแบบสไปเดอร์แกรม มีรูปแบบคล้ายเส้นใยแมงมุม มีแกนหลักของใยแมงมุมเป็นหัวข้อในการประเมิน นักเรียนจะเป็นผู้ประเมินด้วยตนเอง โดยการลากเส้นจากข้อที่หนึ่งไปจนถึงข้อสุดท้าย วงใกล้จุดศูนย์กลาง คะแนนต่ำสุด
นักเรียนประเมินตนเองนะคะ เป็นการประเมินแบบสไปเดอร์แกรมนะคะ ก็คือแบบอะไรคะนักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ
แมงมุมใยแมงมุม
อ่าเส้นใยแมงมุมนะคะ นักเรียนมันก็จะมีหัวข้อนะคะ อยากรู้อยากเห็นนักเรียนให้ตัวเอง อยากรู้อยากเห็นกี่คะแนนนะคะ ให้นับตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ถ้าให้ตัวเองห้าก็ขีดที่จุดห้าพอการทำงานร่วมกันให้เท่าไหร่ถ้าให้ห้าก็ขีดไปที่ห้านะคะ ถ้าให้สี่ก็ขีดไปที่สี่นะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ อ่า เข้าใจแล้วใช้ไม้บรรทัดในการขีดค่ะลงมือปฏิบัติ เอาขีดค่ะ
แน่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 
การประเมินแบบลิเนียร์ วิธีการก็คือ แบ่งห้องเรียนเป็นบริเวณต่างๆ ถ้านักเรียนเห็นด้วยกับคำถาม ก็เดินมาที่หน้าห้อง ถ้าไม่เห็นด้วยเดินไปที่หลังห้อง ไม่แน่ใจยืนกลางห้อง ข้อดีของการประเมินแบบลิเนียร์ คือการทำให้ทราบผลได้ทันที
ภาคที่แล้วเราเรียนไปแล้วใช่ไหมว่าคอมพิวเตอร์มีประโยชน์อย่างไรบ้างใช่ไหมลูกอ่าทีนี้คุณครูให้นักเรียนนะคะตัดสินใจ โดยการใช้วิจารณญาณอย่างมีเหตุและผลนะคะเพื่อวัดและประเมินผลว่าสิ่งที่นักเรียนเรียนจากครูไปนั้น มีประโยชน์มากน้อยเพียงใดนะคะคุณครูจะตั้งคำถามขึ้นมา สองคำถาม แล้วให้นักเรียนที่ เห็นด้วย อยู่ หน้ากระดาน อ่าเข้าใจไหมคะคนที่เห็นด้วยอยู่ตรงไหนคะ การอ่าคนที่ไม่เห็นด้วยให้อยู่หน้าที วีส่วนคนที่ รู้สึกเฉยเฉย ให้อยู่ตรง กลางโอเคไหมคะอ้าวไม่เห็นด้วยให้อยู่ตรงไหน อ่าไม่เห็นด้วยให้อยู่ที่ วีถ้าเห็นด้วยให้อยู่ กระดานอ่าถ้าไม่ถ้ารู้สึกเฉยๆให้อยู่ที่ไหนคะ อ่าพร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วทำยังไงคะนักเรียนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นอยากเล่นอยากเล่นเฮ้
อ้าวนักเรียนฟังคำถามให้ดีนะคะโอเคไหม อ่าค
นักเรียนมีความสนใจสิ่งแวดล้อมรอบตัว จึงมีการลงสำรวจบริเวณโรงเรียนและในชุมชนของตนเอง จนเกิดความคิดที่เห็น ต้นไม้ใบไม้ในโรงเรียนและในชุมชน มีมาก จึงอยากนำใบไม้ที่ ตกหล่นตามพื้นมาทำเป็นประโยชน์ ครูจึงให้นักเรียนไปหาประโยชน์ของใบไม้ มาและมาร่วมกัน ว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนได้มากที่สุด จึงเกิดเป็นดอกไม้ประดิษฐ์เพื่อชุมชน เมื่อนักเรียนทำสำเร็จก็จะเกิดความรู้สึกที่ภาคภูมิใจในตนเอง และเกิดความคิดอยากต่อยอดนวัตกรรมของตนเอง ครูก็มีหน้าที่ในการช่วยสนับสนุนความคิดของนักเรียน นอกจากการทำดอกไม้จันทน์เพื่อนำไปช่วยงานในชุมชนแล้วนะคะ นักเรียนยังคิดที่จะประดิษฐ์เป็นรูปแบบต่างๆนะคะ เช่น การทำเป็นช่อเพื่อปักแจกัน
จากการทำดอกไม้ประดิษฐ์เพื่อชุมชน ทำให้นักเรียนมีกระบวนการคิดที่หลากหลาย งาน เช่นงานฝีมือ ฝึกการทำงานเป็นทีม และความ และเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ที่ไม่ได้มีในเฉพาะห้องเรียนค่ะ เนี่ย
สร้างสรรค์นวัตกรรม การออกแบบของดอกไม้จันทน์ การพัฒนารูปแบบของดอกไม้ เช่น การทำเป็นแจกันเพื่อตกแต่ง ทำเป็นช่อของที่ระลึก
ทำดอกไม้ประดิษฐ์เพื่อชุมชน ทำให้เราได้ฝึกฝนฝีมือ และนำไปเป็นอาชีพในอนาคตได้
ได้ทำงานกับเพื่อนทำให้เกิดความสามัคคี